ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง รอยตราสามีคืนเดียว ประพันธ์โดยวรดร ให้เสียงบรรยายโดยพิศราญ บทที่ 2ห้องพักที่อีธานอาศัยซุกตัวนอน วันนี้เตียงกว้างของเขาถูกยึดครองจากคนแปลกหน้าที่สู้อุตส่าห์หิ้วมาจากสถานบันเทิงแห่งนั้น เพราะหากทิ้งหล่อนไว้ พรุ่งนี้เช้าคงมีข่าวโศกนาฏกรรมดังคึกโครม เมื่อฝูงหมาป่าเป็นขโยงจ้องรอจะเขมือบหล่อนอยู่ แกกับหล่อนก็ไม่ต่างกันหรอกนาอีธานเปรย เขายืนเท้าสะเอวมองเมรีที่นอนหลับบนเตียงด้วยสายตาหนักใจ เขาเป็นทายาทคนเดียวของจางไท่กรุ๊ปก็จริง แต่ช่วงนี้เขาถูกบิดาคาดโทษ จึงหลบมาพักอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ รอเวลาให้ความผิดที่สร้างเรื่องฉาวโฉ่ลดทอนความรุนแรงลง แม้บัตรเครดิตทุกใบของเขาถูกระงับ เขามีแค่เงินสดติดตัวกับที่ซุกหัวนอน และรถยนต์หนึ่งคัน ยานพาหนะที่ใช้ขับขี่ไปไหนมาไหน มันอึดอัดทรมานจนอีธานเกือบทนไม่ไหว แต่พอเอาเข้าจริงๆเขาก็อยู่ได้ โดยไม่ลำบากเท่าไหร่ แม้จะรู้สึกหงุดหงิดไปบ้าง เสื้อสูทตามด้วยเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ถูกสลัดทิ้ง เขาคงต้องอาบน้ำล้างคราบเหม็นๆที่เกาะติดตามตัวออกไปก่อน ก่อนที่จะหลับนอน และตื่นมาสู้กับความวุ่นวายในวันพรุ่งนี้ 15 นาทีต่อมา อีธานเดินผิวปากออกมาจากห้องน้ำ เขาเกือบสะดุดชายพรมจนหกล้ม เมื่อสายตามองเลยไปยังที่นอนของตัวเอง เมรีที่เมามายและหลับสนิทตอนที่เขาหันหลังให้นั้น เวลานี้หล่อนตื่นแล้วกำลังนั่งหัวห้อย ลำตัวเอนไปเอนมากลางเตียง อะไรไม่เท่าเสื้อยืดสีน้ำตาลไหม้ที่หล่อนสวมอยู่บนช่วงบนลำตัวนั้น เวลานี้มันหล่นอยู่แทบปลายเท้าของเขา เรือนกายของหล่อนนั้นมีแค่บราเซียสีเนื้ออ่อนๆตัวเดียว แม่เจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชายหนุ่มร่ำร้องในใจ แต่มันไร้ประโยชน์เมื่อปลายเท้าของเขาขยับเดินเข้าไปใกล้ๆแบบอัตโนมัติพ่อจ๋ากอดเมรีหน่อยในดวงตาพร่ามัว เมรีมองเห็นคนตรงหน้าเป็นบิดาตนเอง เธอชูมือขึ้น โบกมือไหวๆร่ำร้องให้คนที่คิดว่าเป็นบิดาเข้ามาใกล้ๆ โดยไม่รู้ว่าที่อยู่ตรงหน้าตนเองนั้น ไม่ต่างอะไรกับอสูรร้าย อีธานทิ้งตัวลงนั่งบนที่นอน เขามองศพในตาหรี่ปรือนั่น พยายามห้ามตนเอง แต่ไม่มีผลอะไรเลย พ่อไม่รักเมรีแล้วหรอคะอีธานอึ้ง เขากระพริบเปลือกตาทีๆ เมรียังร่ำร้อง เธอขยับเข้าใกล้ชายหนุ่มที่ตนเองคิดว่าคือบิดา คนบนเตียงกระเสือกกระสนเข้าใกล้ หล่อนพยายามที่สุดที่จะให้บิดาแสดงความรักเหมือนเคย โดยไม่รู้ว่าคนตรงหน้าที่หล่อนเข้าใจไปเองนั้นไม่ใช่บิดา อีธานขยับหนี เขายกมือตบหน้าผากตนเองแรงๆ เด็กบ้านี่ตั้งใจยั่วหรือไงวะ เขาบ่นอุบอิบนั่งนิ่งๆรอดูปฏิกิริยาของหล่อนต่อไปพ่อจ๋า อย่าแต่งงานใหม่เลยนะ เมรีไม่อยากให้ใครมาแทนที่แม่ หญิงสาววอนขอเสียงพร่า เธอโถมเข้าใส่บิดา เกลือกกลิ้งหน้ากับแผ่นอกของท่าน ชายหนุ่มกลอกตามองบน เขาเริ่มอยู่ไม่สุขเมื่อบุคคลตรงหน้าหาใช่เด็กน้อยอายุ3 ขวบเมื่อไหร่ ที่กำลังถูไถเนื้อตัวกับเขานี่ คือผู้หญิงสวย สวยจนเขาอยากตัดความลำบากใจ และโถมใส่หล่อนเสียเลย อีธานสูดลมหายใจลึกๆ ยกมือขึ้นดันศีรษะของเมรี หยุดเถอะนาชายหนุ่มบ่นเหมือนรำคาญ แต่ความจริงแล้วความรู้สึกของเขาเวลานี้มันตรงกันข้ามกัน เมื่อผู้หญิงที่อยู่ในอ้อมแขนของเขานั้น หล่อนไม่ต่างอะไรกับเทพีอโพรไดต์เรือนกายอวบอิ่มเย้ายวน สวดทรงหล่อนสามารถทำให้เกิดสงครามได้เลย เมื่อเรียวบางยังลูบไล้เนื้อตัวของเขาไปมาไม่หยุด หล่อนพร่ำพูดเสียงออแอหยุดสักทีสิ เกิดอะไรขึ้นจะมาโทษฉันไม่ได้นะ อีธานตวาดเสียงสั่นพรา เขาหลุบเปลือกตาลง พยายามข่มใจสุดฤทธิ์ก็คนในอ้อมแขนเป็นประติมากรรมที่สวยและออตาที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมา ผิวผ่องนั้นกำลังทำให้สติเขาขาดกระจาย อีธานสะบดลั่น พอกันที เขาจะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อหล่อนกำลังยั่วเขา และหนทางที่จะทำให้ตนเองสงบลง มีแค่วิธีง่ายๆวิธีเดียว เมื่อหล่อนเองก็ดูกรานโลก การมีความสัมพันธ์ทางกายสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้คงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ ชายหนุ่มกระชากหญิงสาวเข้าหาตัว มือหนากำจัดอาภรณ์บนร่างกายขาวผ่องนั้นอย่างเร่งรีบ พร้อมกับเสียงคำรามในลำคอ เรือนกายของเขาสั่นเทากับความต้องการที่เพิ่มขึ้นสูงลิ่ว ภายในกายร้อนเผาด้วยไฟปรารถนา เรามาสนุกกันเถอะ อีธานกระซิบเสียงแผ่ว เขาการันตีความเมามันเมื่อตนเองไม่ใช่ไก่อ่อน ความทรมานแสนหวามอารมณ์ส่งผลให้คนเมาครางลั่น เมรีรู้สึกเหมือนกำลังหลงเคลิ้มอยู่ในความฝันที่วาบหวามรันจวนใจ ประหนึ่งเธอกำลังผจญกับความลี้ลับที่แอบซุกเก็บไว้ในใจ เธอชื่ออะไรหรอ เสียงแหบปากกระซิบถาม เขาไม่รู้แม้แต่ชื่อแท้ของคนใต้ร่างเลย ทั้งที่กำลังจะหญิงสาวบิดกายไปมา ความรู้สึกร้อนวูบวาบยามมือหนาร้อนเผาไต่ดะไปทั่วทั้งตัว เธอรู้สึกซาบซ่านจนบอกไม่ถูกเช่นกัน เมรี เมรีพยายามตอบ เวลานี้เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะถล่มตรงหน้า เมรี ชื่อดีนะ เพราะจัง ชายหนุ่มเอ่ยชม พลางบีบเคล้นความอวบอัดไปด้วย ความรู้สึกปั่นป่วนในร่างกาย บวกกับการกระหายแปลกๆที่รุมเร้าทำให้เมรีไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ บทเพลงแห่งรักที่ไม่เคยรู้จัก เคยได้ยินแต่คำบอกเล่าในกลุ่มเพื่อนๆ วันนี้เธอกำลังจะได้รู้จักมัน และถูกบรรเลงขึ้นด้วยความไม่คุ้นเคย แต่กลับไม่เป็นอุปสรรคเท่าใด เมื่อมันเป็นเหมือนกลไกทางธรรมชาติ แม้จะไม่คุ้นเคย แต่ก็ขยับตามจังหวะได้แบบไม่ติดขัด พายุอารมณ์ที่สาดใส่ ถูกซัดกลับมาด้วยความไม่ประสีประสาของคนใต้ร่าง แม้หล่อนจะเงอะเงอะงะงะเพราะไม่คุ้นชิน กลับเป็นการเพิ่มพายุอารมณ์ให้คุคลั่งมากขึ้น และเมื่อถึงจุดที่ไม่อาจทานทน ชายหนุ่มกระชากเสื้อผ้าบนตัวออกไปอย่างเร่งร้อน เขาทอดสายตาอ่อนเชื่อมมองผู้หญิงสาวสวยที่นอนบิดกายยวนยั่วอยู่กลางเตียงด้วยความหิวกระหาย ความงดงามตรงเบื้องหน้า แทบจะไม่มีใครเทียบเท่า ชายหนุ่มกระตุกยิ้มหยัน เขาไม่แปลกใจแล้วทำไมเหล่าเสือหิวในผับถึงพยายามจะลากหล่อนไปในที่ลับตา ที่แปลกใจเพียงอย่างเดียวคือ ความรู้สึกค้างคาอยู่ในหัว เกิดอะไรขึ้นกับหล่อน ผู้หญิงที่สดสะอาดเช่นนี้มาทำอะไรในสถานที่สุ่มเสี่ยง เมรีจมอยู่ในหุบเหวของความปรารถนา เธอดิ้นเราๆ เมื่อความทรมานนั้นทำให้ตนเองทุรนทุราย เสียงครางแผ่วหวิว ดังไม่หยุดไม่หย่อน ผสมกับเสียงคำรามแหบห้าว เมื่อสองหนุ่มสาวจมดิ่งในหุบเหวแห่งความปรารถนา ตะเกียกตะกายเพื่อที่จะกระโจนแตะบันไดสวรรค์ และในที่สุดก็ถึงขีดจำกัดเขาและเธอกระโจนถึงจุดหมายปลายทางได้สำเร็จ เมรีหลับสนิท เธอเมาจัดบวกกับการเสียพลังงานมากมายในประสบการณ์ครั้งแรก 10 นาฬิกา แพขนตาหนาประหนึ่งปีกผีเสื้อกระพือไหวขยับทีๆก่อนจะเปิดฉับเมื่อสิ่งที่ตนเองจับภาพได้ทางสายตาไม่คุ้นตาสักนิด มือเรียวสั่นระริกยกปิดปากตัวเองแน่นๆ ตกตะลึงกับภาพตรงหน้า มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ที่นี่ที่ไหน เสียงถามดังขึ้นในหัว มันน่าตกใจเหลือเกินเมื่อลืมตาขึ้นมาในสภาพที่น่าอดสู เธอเปลือย แถมยังมีผู้ชายตัวใหญ่นอนคว่ำหน้าอยู่ด้านข้าง คุณพระ สภาพร่างกายตนเอง คนไม่ประสีประสาก็คงรู้ เมื่อบนผิวเนื้อขาวผ่องเต็มไปด้วยริ้วรอย เพียงแค่ขยับร่างกาย ความเจ็บพุ่งปราดจากกึ่งกลางร่างกายจนทำให้ตนเองตระหนกมากขึ้น เมรีฉวยผ้าห่มผืนบางมาห่อร่างเปลือยของตนเอง เธอคลานลงจากเตียงนอน น้ำตาหยดริน ควานหาเสื้อผ้าบนพื้นพรม กระโจนเข้าไปในห้องน้ำด้านข้าง รีบปิดล็อกประตูด้วยมือที่สั่นระริก ต้องรีบไป เมรีคิดออกแค่นี้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง หญิงสาวไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง สำนึกสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะมืดมิด เธอกำลังดื่มเพื่อประชดบิดาอยู่ที่ไหนสักที่ ฝีเท้าเบากริบจรดลงบนพื้น เธอย่องออกมาเงียบๆ ก่อนที่ประตูห้องจะปิดลง เมรีหันไปมองเขา แผ่นหลังเปลือยเปล่าที่พ้นชายผ้าห่ม มีรูปรอยอะไรบางอย่าง หญิงสาวขมวดคิ้ว เขม้นมองยังจุดนั้น รอยสักรูปมังกรตัวใหญ่กับเสี้ยวหน้าคมคาย เธอขอจดจำหน้าเขาไว้ ก่อนจะรีบพลุนพลันจากไป หญิงสาวนั่งห่อตัวลีบอยู่ที่เบาะหลังรถแท็กซี่ ที่กำลังวิ่งฉิวไปยังจุดหมายปลายทาง เธอออกมาจากที่แห่งนั้น และกำลังตรงกลับบ้าน เมรี หายไปไหนมาลูก พ่อรอทั้งคืน ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในบ้าน เสียงบิดาตะโกนถาม ท่านเดินตรงมาหาเธอ พ่อ หญิงสาวคราง น้ำตาไหลริน เธอไม่ใช่เมรีคนเดิมแล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้น และไม่สามารถบอกใครได้ กินอะไรมาหรือยังล่ะ ท่านถามเสียงปนความห่วงใย ขอเมรีไปนอนก่อนนะพ่อ เมื่อคืนเมรีนอนบ้านเพื่อน ขอตัวค่ะ หญิงสาวรีบตัดบทก่อนที่บิดาจะมองเห็นความผิดปกติ เก่งกาจมองตามบุตรสาวขึ้นไป ท่านถอนใจดังเฮือก เดินกลับไปนั่งที่เดิม และย้อนทบทวนความต้องการของตนเองเสียใหม่ หากต้องเลือกระหว่างความสุขของตัวเองกับความสุขของลูก น้ำหนักความชั่งใจเทมาฝั่งของเมรี หากจำเป็นจริงๆ เขาคงต้องเลือกเมรี มากกว่าเพื่อนคู่คิดที่เข้าใจเขาในอนาคต เฮ้อเจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ